โอเคเรียบร้อยครับอันนี้เราเป็นเอ้ยเล่นเป็นตัวซันจิสีเขียวนั่นเองนะต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันเหมาะสำหรับในการเล่นหลักเท่านั้นนะแต่ว่าไม่เหมาะในการทำซับนะต้องแยกก่อนนะครับเล่นหลักเท่านั้นนะย้ำสีเขียวก็ถามผมผมมองว่ามันไม่ต่างกับ อี เอ็กซ์ อะทำไมอ่ะเดี๋ยวดูนะวึบเรียบร้อยจากนั้นก็หายตัวไปเลยครับถ้าเขายังยืนอยู่ที่ธงคิดว่ายืนนะเพราะเขาน่าจะเห็นว่าเราหายตัวนะครับ จากนั้นก็ไปเลย เนี่ยเห็นป่ะคือคือเขาก็ไม่รู้แล้วไงก็อาจจะไปหลอยธงหรือว่าจะไปธงเก่าแบบเมื่อกี้ก็ได้ อันนี้ถ้าโล่ไม่มากันก็เสร็จธงเลยนะ ธงเสร็จไปเลยนะ โอเคได้เรียบร้อยครับแล้วก็ข้อดีเนี่ยหลังจากได้เห็นที่ skill หนึ่งป่ะมันขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออคือเยอะมากนะครับ เดี๋ยวขอน่าจะตายเกิดเดี๋ยวผมจะทำการหายตัวแล้วก็ไปยืนอยู่ที่ธงนะเรียกว่าเป็น เป็นการอ่าป่วนเออเรียกเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าอ่ะรอ เดี๋ยวเขาต้องต้องตีมั่วนะ อ่าโอเคเรียบร้อยบุ๊บ ถ้าอ่าเผื่อมีคนถามทำไมผมเพิ่ง skill เพราะว่าผมรออ่าให้ skill หนึ่งมันหมด อ้าวทำไมมันไม่กันวะ ป้าอันนี้เรียกว่า skill เสียฟรีแล้วนะเรียบร้อยแต่ผมไม่น่าไหวแล้วเพราะว่าไม่มีเกาะแล้ว เอาไกลกว่าที่คิด เดี๋ยวไปธงดีด็อกต่อดีกว่านะไม่อยู่ละอยู่เดี๋ยวตาย เอ้าโซโล เอ่อเดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง โอเคได้โหซันจิสามคนเลยว่ะเอ้าไม่เห็น น่าจะเป็นโรเจอร์ตอนแรกเออ ก็เนี่ยแหละการเล่นมันจะเป็นประมาณนี้แต่คะแนนมันได้ไม่เยอะนะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยได้ตีต่อยตีกับใครอ่ะเออแต่มันประมาณว่าแบบ ถ้าอีกฝ่ายไม่ไม่ได้ดู map อ่ะเออมันมันเป็นประมาณนั้นมากกว่าครับถ้าไม่ได้ดู map ก็โดนหลอยเสียธงไปเลยเออมันมันเป็นแบบเนี้ย ตัวมันมันอย่างเงี้ยแหละเออครับดังนั้นผมเลยบอกว่ามันเล่นเป็นหลักได้อย่างบางคนอย่างโซโลอ่ะสายบ้าคิวอ่ะอย่าคิวคิวไปงงมากแต่เราก็ไปยืนแล้วหลอยธงเอาไงเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวลงไปข้างล่างต่อเลยเพราะเพื่อนชิกิดึงได้แล้ว โอ้อันนี้แป๊บเดียวได้เลยเดี๋ยวดูที่ skill นะเห็นปะเกือบได้อีกทีนึงแล้วนะอ่าเดี๋ยวไปช่วยชิกิแล้วเดี๋ยวหายตัวอีกทีนึงนะครับ skill สองวุบ โอเค เดี๋ยว น่าจะเริ่มกันธงได้แล้วบ้างครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกนิดนึง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มได้แล้วล่ะเพราะว่า มันจะสามสิบวิสุดท้ายแล้วไง โอเค วุบไปเลยไปเอาธง กึ๊บ ดึงก่อนเลยดึงก่อนเลยเออแล้วข้อดีอีกอย่างนะตอนดึงธงก็ยังหายตัวอยู่นะครับและเรามีเกาะด้วยนะแปลว่าตีมาก็ไม่เกิดผลนะครับ กันธงเลยครับกันสองธงด้านล่างนี่แหละการเล่นมันจะอย่างเงี้ยแต่คะแนนมันไม่เยอะไงผมบอกแล้วเนี่ยสามพันสี่พันก็ไม่รู้นะว่าเรียกเยอะหรือเปล่า อย่างเมื่อกี้ที่ตายเพราะติดบูทนะถ้าไม่มีบูทก็เฮ้ยได้ว่ะ ได้ว่ะ วับเรียบร้อยเลย ห้าศูนย์ สวยๆไป แต่คะแนนไม่เยอะอยู่ดีอะดึงธงคะแนนปุ๊บประมาณนี้แหละ เกมนี้เราเล่นเป็นตัวซันจิกันนะครับอ่ะแต่ว่าเราต้องคุยก่อนนะว่าตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วล่ะว่ามันเหมาะสำหรับ main หลักเท่านั้น แต่ sup ไม่เหมาะเพราะว่ามันมีแค่สาม tag เอง เท่านั้นเองคือมันน้อยไงเออผมเลยมองว่ามันไม่ไม่ค่อยคุ้มเนาะแล้วก็ทีเนี้ยอ่าแต่ตัวนี้มัน main หลักได้เพราะว่า skill ล่องหนของมันเนี่ยจะทำให้หายตัวอยู่สิบวิซึ่งไอ้สิบวิเนี่ยมันสามารถดึงธงได้เลยนะครับคือจากธงหนึ่งไปอีกธงหนึ่งแล้วก็ดึงธงต่อได้เลยอ่ะโดยที่อีกฝ่ายอาจจะไม่ได้สังเกตนั่นเองนะครับแล้วก็นะ patch ปัจจุบันนะยิ่งเหมาะมากๆเพราะว่าอย่างโซโลเนี่ยมันเยอะถูกว่าส่วนใหญ่ก็สายบ้าคิวแล้วก็ไม่ค่อยมีใครกันธงกัน เออนั่นแหละพอมันไม่กันก็เสร็จเราแบบดื้อๆนั่นเองนะแล้วก็ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือชิวป้องกันจริงๆอ่ะเช่นอย่างสมมติตอนเล่นกันอยู่เนี่ยเลือดน่าจะอยู่ สองหมื่นห้าพัน เนาะไอชิวมันเนี่ยแค่ สองพันห้าร้อย ถามว่าโดน skill หรือว่าตีแค่ทีสองทีอ่ะชิวมันก็หายแล้วแต่ตามปกติที่คนเกลียดกันจริงๆคือพอเห็นชิวแล้วไม่ไม่ค่อย skill กันครับพอไม่ skill เราก็จะไม่โดนตีไงเพราะตามปกติตีธรรมดามันเป็นระยะใกล้ถูกปะนั่นแหละส่วนใหญ่ก็ไม่ตีก็คล้ายๆกับตัวอุตะคล้ายๆกันเลยนะครับดังนั้นก็เลยมองว่าเป็นสายวิ่งที่ดีนะผมผมมองว่าดีเลยแหละคือเล่น main หลักได้เลยนะถ้าใครมีจะเล่นก็ได้นะไม่มีผิดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าถ้าตอนเรากำลังจะบวกแล้วเราหลบได้เราก็จะทำการล่องหนโดยทันที เหมือนกันนะเออล่องหนมันมีสองลักษณะนะครับเอาละแล้วก็ต่อมาหลังจากดึงธงได้ก็จะเพิ่มเกจ อ่าเอ้ยเพิ่ม skill หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือย่นคือย่นมาครึ่งหนึ่งเลยอ่ะเออเหมือนกับไคตัวไคโดนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าชิลก็จะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมมองว่ามันไม่ต่างกับเต็มหรอกเออเต็มหรือไม่เต็มมันก็พันสองพันสามพันอ่ะมันน้อยเออหลักๆของตัวนี้มันก็มีเพียงเท่านี้แหละนะไม่มีอะไรมากมายวุ่นวายนะครับหลักๆคือใช้ skill หนึ่งหายตัวและไปหลอยธง มีเพียงเท่านี้นะครับแต่อ่ามันจะเล่นไม่ออกก็ต่อเมื่อนะครับมีเอ่อเรียกว่า เป็นสายหมัดกันธงอ่ะแต่ผมวงเล็บอีกนะเช่นอย่างไคโดอ่ะมีสายหมัดกันธงอย่างอย่างที่ผมเล่นอ่ะก็ก็เจอเพราะว่าอย่างอย่างบางครั้งตอนเราก่อนจะโดดเราก็เห็น map อยู่แล้วไงแล้วเขาก็เดินไปเดินมาอยู่แถวธงแต่ว่าไม่อยู่ในธงอ่ะ เอออันนั้นอ่ะเรียกว่าสายหมัดกันธงนะครับซึ่งซันจิคิดว่าไม่น่าเจอนะครับเพราะว่ามันหายตัวนั่นเองแต่ถ้าบางคนดู map เล่นดู map แบบผมอ่ะ ก็จะเห็นว่าอ๋ออีกคนมันหายตัวละเพราะเห็นมันเพราะมันเห็นแค่แค่สามจุด นะครับเอาง่ายๆว่าตัวนี้มันเล่นไม่ออกก็ต่อเมื่อมีคนดู map บ่อยๆ นั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่มีก็เล่นสบายๆนะเพราะลง rank ปกติก็ สายหมัดก็บ้าบวกสายวิ่งก็บวกไม่ดึงธงอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ค่อยเป็นงานกันนะเออดังนั้นถ้าเอาตัวนี้ลงเปอร์เซ็นต์ชนะสูงนะครับก็เป็นดังนี้ดีกว่านะเอาล่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องเหรียญกันบ้างนะฮะเหรียญถ้าถามผมเนี่ยผมแนะนำให้เป็นสามไคโดส่วนบางคนงงอะไรอีกเนี่ยสามไคโดอีกแล้ว คืออย่างนี้อ่าผมชอบที่อันนี้ครับดึงธงและย่น skill หนึ่งแล้วก็ซันจิมันดีที่ skill หนึ่งอยู่แล้ว เออมันชัดเจนหรือ ถ้าบางคนไม่เอาสามไคโดก็ได้ครับเป็นสองไคโดเนี่ย นะครับและอีกเหรียญนึงเนี่ยจะเอาเป็นคิงตัวนี้ก็ได้ นี่ตัวนี้ก็ได้เออเหมือนกันเพราะว่าเน้นย่น skill หนึ่งไง นั่นแหละก็จะเอาเซตไหนก็ได้นะแต่สามไคโดผมทำไว้เผื่อโยกแล้วไงก็ตามนี้ดีกว่าสำหรับเหรียญนะครับส่วนถ้าใครไม่มีก็ จะใส่เป็นสามลูฟี่ก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นสามฟี่วาโนะก็ยังได้นะเนี่ยอย่างเนี้ยผมผมทำเป็นอ่าหมวกฟางนะครับแค่แค่รออันนี้นะแค่รอโจมโจมตีให้ครบนะ ถ้ามีครบก็เป็นของหมวกฟางใส่ให้กับซันจิก็ได้ก็ไม่ผิด นะครับใส่ได้เหมือนกันนะแต่ถามว่ามันสุดเท่าสามไคโดไหมบอกก่อนว่าไม่ นั่นเองนะก็แบบดังนี้สำหรับตัวซันจิใครมีเล่นปั่นได้นะสเบลร้อยคือย้ำแล้วนะแค่เมนหลักอย่าทำซับประมาณนี้ครับ